แฟคทอเรียล แฟคทอเรียลหมายถึงผลคูณของจำนวนเต็มบวกทั้งหมดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับจำนวนที่กำหนด โดยใช้เครื่องหมายแฟคทอเรียล การทดลองแบบสุ่ม การทดลองแบบสุ่มหมายถึงการทดลองที่ใช้การสุ่มเพื่อแบ่งกลุ่มหรือจัดการการทดสอบให้กลุ่มตัวอย่าง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมปัจจัยภายนอกที่อาจมีผลกระทบต่อผลลัพธ์ หลักการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น หลักการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น หมายถึงการเรียงวัตถุ n ชิ้นในรูปแบบลำดับที่มีความสำคัญ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสองกรณี กรณีที่หนึ่ง การเรียงสับเปลี่ยนของวัตถุทั้งหมด สอง การเรียงสับเปลี่ยนของบางส่วน การเรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลม การเรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลม หมายถึง การเรียงวัตถุหรือบุคคลให้ลักษณะที่เป็นวงกลม ซึ่งแตกต่างจากการเรียงสับเปลี่ยนแบบปกติที่เป็นแนวเส้นตรง หลักการจัดหมู่ หลักการจัดหมู่ หมายถึง วิธีการแบ่งสื่อต่างๆออกเป็นกลุ่มหรือหมวด ตามลักษณะหรือคุณสมบัติที่เหมือนกันหรือคล้ายคลึงกัน เพื่อให้สามารถจัดการวิเคราะห์หรือใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น